โอมชานติวันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนธันวาคม ปี สองพันยี่สิบสี่ เราจะมาฟังสาระของเมอร์ลีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน มายาเต็มไปด้วยพลังมากๆ เพราะฉะนั้นลูกจะต้องคงอยู่อย่างระมัดระวัง อย่าได้มีความคิดใดๆ ที่จะไม่มีความเชื่อในบาบาหรือว่าลูกนั้นมีการติดต่อโดยตรงอยู่กับชิปบาบาแล้ว คำถามลูกคนไหนดึงความรักของทุกๆคนมาได้โดยอัตโนมัติ คำตอบผู้ที่ใส่ทุกสิ่งเข้าไปสู่การปฏิบัติเป็นอันดับแรกก่อนที่จะบอกคนอื่นๆให้ทำบางสิ่ง ก็คือคนผู้ที่ได้รับความรักจากทุกๆคนโดยอัตโนมัติ ลูกจะต้องซึมซับความรู้นี้ด้วยตัวของลูกเองเป็นอันดับแรก แล้วต่อมารับใช้หลายๆคนอื่นๆ เพียงเท่านี้ลูกก็จะได้รับความรักของทุกคนได้ ถ้าลูกบอกคนอื่นให้ทำบางสิ่ง แต่ลูกไม่ทำมันด้วยตัวของลูกเองแล้ว ใครล่ะที่จะเชื่อลูกได้ ลูกนั้นก็เพียงแต่จะเป็นเหมือนกับบัณฑิตเท่านั้น สาระของคุณธรรมจุดแรก ลูกจะต้องมีปฏิสัมพันธ์ด้วยความอ่อนหวานและความสูงสักอย่างมากๆ เพื่อที่จะมาเป็นประภาคารแห่งความสงบและความสุข ให้พูดน้อยๆมากๆ และก็อ่อนหวาน ลูกลูกจะต้องฝึกฝนที่จะอยู่อย่าง เคลื่อนไหวเหมือนกับภาพยนตร์ และไม่หมกมุ่นอยู่ในการพูดคุย จุดที่สอง จงทำความประพฤติของลูกให้สูงส่ง ลูกจะต้องไม่เป็นเหมือนกับต้นไมยราบ ลูกนั้นจะต้องไปถึงสภาพธรรมาทิตของลูกก่อนสงครามจะเริ่มต้นขึ้น จงมาเป็นผู้ที่ปราศจากกิเลส และก็ทำงานรับใช้ที่จะทำคนอื่นๆให้ปราศจากกิเลสด้วย พรขอให้ลูกนั้นจงเป็นนายมหาสมุทรแห่งความรัก และผูกทุกๆคนไว้ด้วยเส้นด้ายแห่งความรัก โดยการหล่อเลี้ยงพวกเขาด้วยความรักที่บริสุทธิ์ เมื่อการบรรจบพบกันของมหาสมุทรแห่งความรัก และแม่น้ำที่เต็มไปด้วยความรักเกิดขึ้น แม่น้ำก็จะกลายมาเป็นมหาสมุทรแห่งความรักเหมือนกับพ่อ ดวงญาณในโลกต่อมาก็จะเข้ามาใกล้ได้โดยอัตโนมัติ โดยการมีประสบการณ์กับความรักนั้น การหล่อเลี้ยงของความรักที่บริสุทธิ์นั้นให้มาโดยครอบครัวของพระเจ้าจะทำงานเหมือนกับแม่เหล็ก แล้วก็จะดึงพวกเขาแต่ละคนเข้ามาใกล้โดยอัตโนมัติ ความรักของพระเจ้านี้จะทำให้ทุกๆคนร่วมมือ แล้วผูกพวกเขาไว้ด้วยเส้นด้ายแห่งความรักนี้ ทำให้พวกเขานั้นเคลื่อนไปข้างหน้าได้ คติพจน์ สะสมสมบัติของความคิด คำพูดเวลาคุณธรรมและพลังแล้วลูกนั้นก็จะได้รับการช่วยเหลือจากมัน ให้สะสมสมบัติความคิดคำพูดเวลาคุณธรรมและพลังแล้วลูกก็จะได้รับการช่วยเหลือจากมันอัจฉะโอมชานติ